สวัสดีครับ พบกันเช่นเคย วันนี้จะมาแนะนำสินค้าจาก Youpik Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store พิมพ์คำว่า Youpik Y O U P I K เป็นกล่องข้าวอเนกประสงค์ ลักษณะเป็นหม้อนึ่ง ใช้ระบบหมุนเวียนของไอน้ำร้อน กระจายอย่างสม่ำเสมอไปทั่วหม้อนึ่ง มีถาดหรือภาชนะสำหรับใส่อาหารทั้งหมด สี่ ถาดด้วยกัน ใช้สำหรับหุงข้าว ตุ๋นไข่ นึ่งปลา หรือเราจะทำเป็นติ่มซำก็ได้ ใช้งานง่ายสะดวกด้วย สาม ขั้นตอน เพียงเติมน้ำร้อนในภาชนะด้านล่าง แล้วใส่ภาชนะอาหารที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นกดปุ่มเริ่มทำงาน กล่องข้าวอาหารกลางวัน หรือหม้อนึ่งอเนกประสงค์ เหมาะสำหรับทุกๆคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหาร มีจำหน่ายแล้วใน Youpik Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิงก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง สามสิบ บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ